ชีวิตหมอวานอนกะดังเดียวกันเด้อป่า งัวควายมันกินหญ้าไก่กามันกินเหงื่อ คนกินเกลืออยู่บ่ได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC เข้าสู่ช่อง ลุงเพี้ยนสายฮาครับ มื้อนี้ พา FC ของลุงเพี้ยนสายฮาทุกท่านครับ มาชม บรรยากาศพื้นที่ บ้านตาหนวดครับ แล้วก็การบริหาร พื้นที่การเกษตรตรงนี้ครับ เนาะ ว่าเป็นยังไงบริหารเกิดประโยชน์แนวใดในการ ปลูกของกิน นะครับในครัวเรือนครับ ตามมาครับ FC ครับ
อยู่ยังคือสิแม่นวันตายพุ่นแล้ว จังแม่นกำเวรหลายนายสางทาง
มาพ้อกับเจ้าของพื้นที่กันแล้วกันครับ สวัสดีครับคุณตาครับ
ไปจังไหนเนาะ
ว่าสิมาเยี่ยมชมครับคุณตาในคลิปนี้อยากให้คุณตานะครับ อธิบาย ในการจัดการบริหารพื้นที่การทำ สวน
เกษตรพอเพียง
ครับ
อยู่เรื่อยๆ
ครับ
ของตายายอยู่นี่
โอ้บรรยากาศดีเนาะคุณตาเนาะ
โอเคอยู่
ครับครับ ยังมาต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วครับกับ
เออ
เรื่อง กล้วย
ตัวนี้คือบ้านตาอยู่กับยาย
ครับตาครับ
ถ้าเขาเบิ่งกล้วย
เที่ยวหา
กล้วยด่างกล้วยด่าง
ไผก็ฮ้องว่า
กล้วยด่างที่ปลูกไว้ ต้มเป็นไม้ประดับนี่ล่ะ
นี่เอามาแต่ไสครับคุณตา
เอาส่งมาแต่ไกลอยู่ส่งมาจากทางเคอรี่เขาส่งมา สั่งทางไกล
ต้นกล้วยกำลังงามครับ
กำลังผลิต กำลังผลิตออกกำลังเริ่มออกได้หลาย
มีดอกดาวเรืองมีกล้วย ด่างครับ
ด่าง เขาเอิ้นด่าง ตาซื้อให้มันด่างกรกฎ
ด่างกรกฎ
แดงกรกฎแดงกรกฎ
แดงกรกฎแดงกรกฎครับ
แดงกรกฎ
โอ้ นี่ควัน ด่างๆ นี่
หลายหลายอย่างหลายแนวอยู่นี่ปลูกประดับไว้ต้มไว้เบื้องนี่ล่ะ
นี่คือพื้นที่สวนของตาหนวดนะครับ
พิกัด
พิกัดบ้านใดครับคุณตาครับ
พิกัดอยู่บ้านแก้งน้อย
บ้านแก้งน้อย
หมู่ 13 ตำบลโนนกอ อำเภอสิรินธรอุบลริมเขื่อน
ครับริมเขื่อนอุบลเฮานี่เองครับ
บ้านสวนริมเขื่อน
บ้านสวนริมเขื่อนตาหนวดครับ ครับตามมาครับที่ครับ
นี่ก็ ตัวนี้กล้วยพันธุ์หยังเนาะอีก
กล้วยพันธุ์ไหนครับคุณตาครับ
น้ำว้าต้นเตี้ย
น้ำว่าต้นเตี้ยครับ
ต้นเตี้ยออกลูกดกเครือใหญ่ บ่ต่ำกว่า10หวีถึง13 14หวี
โอ้แสดงครับครับมันเป็นต้นเตี้ยเป็นลำต้นให้ลำต้นที่ใหญ่เนาะ
แต่ละเครือ นี่ ต้นเตี้ยๆเดี๋ยวก็ออกแล้วนี่เดี๋ยวก็ออกแล้วเริ่มจะออกแล้ว
ครับให้ลำต้นใหญ่ครับเป็นลำต้นใหญ่ครับ
เริ่ม ตัวนี้หอมทองปทุม ตัวนี้หอมทอง
กล้วยพันธุ์นี่หอมทองปทุมครับ
หอมทองปทุมตัวนั้นน้ำว้า
มันนี่ผมเห็นกล้วยยาวๆอยู่ครับคุณตาทั้งทีครับ
ตัวนั้น ต้น
เชิญชม
มาสักกี่ก้อน
ทั้งที่ก่อนนะให้คุณตาพาชมครับมื้อนี้เอาเต็มที่ครับคลิปนี้ครับ คุณตาพาเบิ่งพาชมครับ
พืช ผสมผสาน
สวนผสมผสานครับ
นี่มะม่วงเพิ่งปลูกนี่โชคอันนั้น
นี่บักม่วงโชคอันนั้นครับ
โชคอันนั้น
นี่ต้นหยังครับคุณตานี่ครับ
ตัวนี้ มะไฟ เขาเอิ่นมะไฟหยังลูกใหญ่อ่ะ
มะไฟลูกใหญ่ครับ
แต่เขาเอิ่นหยังหลงซื่อตาจำชื่อหลง
ตาก็ จำชื่อพันธุ์บ่ได้เลย
มันหลาย
ครับ
ลูกใหญ่หวานรสหวานออกรสหวาน
หลายอย่างหลายแนวแต่ว่าให้รสหวาน
รสหวานลูกใหญ่
ลูกโตรสหวานครับตัวนี้
ลูกดกอีก
ลูกดกอีกต่างหากนะครับกำลังปลูกครับ
นี่ก็ชะอม ผัก
ชะอม
ขาบ้านเฮาอ่ะ
ครับ
ผักขา นี่โชคอันนั้นสองต้น
หลาย ครับหลายอย่างแล้วมีบักพริกพร้อมนะครับ
นี่ไผ่เลี้ยงออกทั้งปี
ไผ่เลี้ยงออกทั้งปีครับอยู่สวนคุณตาหนวดเฮานะครับ
ออกทั้งปี ออกทั้งปีหดน้ำออกถ้าบ่หดน้ำก็บ่ออกแล้วล่ะ
บ่ได้อยู่บ่เศร้าครับ
บรรยากาศเขื่อนนั่นบรรยากาศเขื่อน
บ่อยู่บ่เศร้าครับอยู่ข้างเขื่อนอยู่ใกล้น้ำพุ่นคุณยายก็ถากหญ้าจังซี่เตรียมพื้นที่แล้วครับ
ตัวนี้สามฤดู
สามฤดูมะม่วง
กำลังมันแม่งกินเบิดไหนออกไม่แม่งกินบ่ได้สนใจ
ยังมีหน่วยน้อยๆอยู่ครับแต่ว่าเป็นมะม่วงสามฤดูออกทั้งปี
มันออกทั้งปีตัวนี้ สามฤดู ออกทั้งปี
โอ้ครับกล้วยด่างทั้งปีก็มีครับ
ตัวนี้ก็กล้วยด่างแดงกรกฎคือกันนั่นแหละตัวนี้พันธุ์ ว่าสิติดตาขยายพันธุ์อยู่นี่ตัวนี้
ตัวนี้พันธุ์ไหนครับคุณตาครับ
พันธุ์ แรด
มะม่วง
แรด
แรดนะครับ
แรดหวาน
แรดหวาน
กินแซ่บดีหวานสุกถ้าสุกกินตัวนี้มะม่วงกินสุก
คุณยายสิปลูกหยังอีกเนาะครับนั่น
ทำความสะอาดทำความสะอาด
มันหกมันหก มันรก <laughs> ภาษาไทยว่าเรานี่คุณตาครับผมเห็นกล้วยเงี้ยวๆเงี้ยวๆอยู่ผมครับ โอ้นี่ครับครับ
ตัวนี้มะนาว
มักแท้เนาะถ่ายนี่เนาะ
ครับมะนาว
มะนาวยักษ์
มะนาวยักษ์มะนาวแป้นยักษ์บอก
ลูก บอมันโอ้เนี่ยตัวหุ่นมะนาวยักษ์ตัวนี้มะนาวยักษ์
โอ้ มะนาวยักษ์
ตัวนี้มะนาวยักษ์ลูกใหญ่เท่าทมโบลูกใหญ่เท่าทมโบตัวนี้
ครับ
มะนาวยักษ์ ตัวนี้แป้นพิจิตร
แป้นพิจิตรหน่วยดกครับ
แป้นพิจิตรปลูกปีเดียวปลูกปีเดียวนี่
ปลูก1 ปีเป็นลูก
ปีเดียวนี่
หลายขนาดนี้ครับ FC ครับ
ปีเศษๆนะปีประมาณเดือน2 เดือนนี่ประมาณนี่เริ่มออกตั้งแต่บ่ทันถึงปีปานใดเริ่มบอกกินหน่วยแล้วได้นี่
โอ้
เก็บไปเป็นหลายแล้ว
หอมทองยักษ์ก็มีครับ
ผมทำนะมันบ่ทันออกหน่วย
ยังมีหมอพ่อหมายเมียตายป่าหลายปีก่อน
ตัวนี้กล้วยอันนี้
อดทนเลี้ยงลูกอ่อนน้อยสองหลาแม่บ่มี
ร้อยหวี
กล้วย
กล้วยร้อยหวี
ร้อยหวีครับ FC ครับ
ปลูกประดับ
เป็นกล้วยประดับ
นี่ยังจะลงไปอีกอยู่นี่ ยังจะลงไปอีก ถึงดินพุ้นละ ถึงดินพุ้นละ จะถึงดินเลยนี่ ปกติถึงดิน
ยาว
ถึงดินเนี่ย แต่ต้นงามมันจะได้ยิ่งยาว
อันนี้ใส่ไม้ค้ำไว้ครับ
ค้ำไว้บ่ได้ มันหนักไปเรื่อย
มันสิโค่นครับ
เออ ไว้ถ้าเบิ่ง
หลายอย่าง
ประดับในบ้าน เออ หลายอย่างอยู่ต้นไม้
ผู้มีพื้นที่รีสอร์ทหรือมักสวนสวยๆ หลังบ้านหรือหน้าบ้านก็แล้วแต่ครับ โอ้ หลายอย่างหลายแนวครับ มื้อนี้คุณตาหนวดของเฮาพาชมครับ ผมเห็นมีบักสีดาด้วย บักนี่ครับ
นู่นๆๆ
ครับ ตามมาครับ FC ครับ เอาชมสวนลุงหนวดนะครับ
หลายอย่างอยู่
มื้อนี้ลุงเพียรเองก็สิพาชมบรรยากาศนะครับ บ่แดดร้อนจนเกินไป
กิมจู
นี่ครับ
กิมจู
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่งกิมจู กรอบหวาน รสชาติดี
กรอบหวานรสชาติดีครับ
เออ รสชาติดี
นี่หน่วยใหญ่ๆ
ฝรั่งกิมจู
เลยครับ กิมจู ติดต่อบ่ได้ห่อถุงไว้
บ่ได้สนใจ บ่ได้สนใจ
มีแมงเจาะกินก่อนล่ะครับ
แมงกินบ้าง คนกินบ้าง ธรรมดา
พี่ก็กล้วย มีบ่ใหญ่ครับ ตาครับ มาเบิ่งอีกครับ
หัวใจสาว
กล้วยยังมันหน่วยใหญ่หน่วย
ตัวนี้คนละพันธุ์ ตัวนี้พันธุ์ปากช่อง 91 น้ำว้าปากช่อง 91
น้ำว้าปากช่อง 91 ครับ
เออ นี่น้ำว้า แต่ต้นบ่งามมันก็เป็นโรคนี่ มันเป็นไพ่เขาว่านี่ แต่ว่ามันบ่สมบูรณ์เลย
ของผมก็เป็นเหมือนกัน ผมจะได้ตัดใบออกคือคุณตา
ถ้าปกติต้นมันส่ำต้นพร้าวพุ่นนะนี่ กล้วยพันธุ์นี่ เครือนี่แบกบ่ทน เครือหนึ่ง นี่มันบ่สมบูรณ์นี่ มันเป็นตายไพ่เขาว่าตายไพ่
ต้นนั้นก็กล้วยยาวคือกันบ่ครับ
ตัวนี้บ่แม่นกล้วยยาว
น้อง
ใกล้ๆ ครับ พี่ครับ
ฮู้บ่น้อว่าอ้ายหลงมักเจ้าแล้ว
ตัวนี้เขาเอิ้น
แอดมินเบิ่งครับ ตากล้อง
กล้วยงวงช้าง
บอกว่า
งวงช้าง
ซูมเข้ามาใกล้ๆ ครับ
เออ
กล้วยงวงช้างครับ นี่ครับ
กล้วยงวงช้างกำลังผลิตออก กำลังเริ่มออก มีหลาย
หลายสายพันธุ์ครับ
หลายสายพันธุ์อยู่ กล้วย สวนตาอยู่
คุณตา อ้าว มีหอดกาแฟตัวนี้บาดนี้
ตัวนี้อเมริกานี่ล่ะนี่ กาแฟ
เออ นี่ก็พันธุ์หยังก็คุณตา
เนี่ย อเมริกาเนี่ย
อัฟริกา อุ้ย ยังไงประมาณนี้ล่ะ ผม
มันเอิ้นยาก
มันเอิ้นยาก
นี่กาแฟ นี่กาแฟ นี่ปลูกในฮ่มได้นี่
เอามาแต่ไสครับนี่
เอามาแต่ไอ้เสถียรฟาร์มอะ
เสถียรฟาร์ม
เสถียรพิมพ์ทอง
โอ้
กำลังมีต้องการพันธุ์ ต้องการ
ห่วย
คิดไปเลยเนี่ย
ครับ
กำลังกล้าอยู่
คุณพ่อเสถียรพิมพ์ทอง ผม
เสถียรพิมพ์ทอง
เพิ่นคือกันครับ คือหันพันกล้าต้นพันธุ์หลายครับ
เออ หลาย
ครับ นี่บักนาวอีหยังครับคุณตาครับ
ตัวนี้ก็แป้นพิจิตร
แป้นพิจิตร
เออ ตัวนี้ก็งวงช้างคือกัน
งวงช้าง มันสามารถสิกินได้บ่ครับ
ก็หวานหน่วยยาว หวาน กินปกติแบบ
มันเป็นเครือยาว
แต่มันเครือยาว มันลักษณะมันออกคืองวงช้าง หน่วยก็ยาว บัดนี้เพิ่งมันออกมาเป็นหน่วย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
ตัวนี้อีกนี่ อันนี้นี่
โอ้ ยังอยู่บ่คุณตา นี่กล้วยอิหยังครับ ต้นแหล่ๆ นี่
ดำอินโด
ดำอินโด
ตานีอินโด ดำอินโด
ดำอินโดครับ
เออ กล้วยพันธุ์นี่ เออ
เอามาแต่ไสครับคุณตา
เออ ส่งมาแต่ไกลอยู่ เออ ส่งมาทางเฟซนี่ล่ะ
ดำอินโดครับ เออ ลุงเพี้ยนก็พอแต่เคยเห็นครับ
เออ ดำอินโดมีหลายพันธุ์ สายพันธุ์ นี่มีพันธุ์หนึ่งอีกอยู่พี่
นั่น เอาอีกจักสายพันธุ์ครับ
เอาอีกจักสายพันธุ์เบิ่ง
ก่อนที่จบคลิปเนาะ
นี่มันสุกต้องใกล้ๆ นี่ นี่ออกเครือกำลังออกหน่วย
กล้วยอีหยังคือบ่มีปลีบาดนี้
ก็ออกคือดอกบัวตัวนี้ เออ เขาเอิ้นไอ้แคระ กะเหรี่ยงแคระ
กล้วย
กะเหรี่ยงแคระ
กะเหรี่ยงแคระ
เออ
นะครับ
กะเหรี่ยงแคระ
ออกลูกโดย
ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนตัวนี้
ขึ้นข้างบนโดยบ่มีปลีนะครับ
เออ มีอยู่ ปลีมันหักออกเลย มีอยู่ เออ มีคือดอกบัวน่ะ ปลีมันขึ้นสูงๆ
จะออกลูกเหมือนดอกบัว
เออ นี่
นะครับ
เออ กะเหรี่ยงแคระ
กะเหรี่ยงแคระ
เออ นี่ฮะ ยาสมุนไพรก็มี
นี่ สมุนไพร นี่คือต้นหยังครับ สมุนไพรตัวนี้
ตัวนี้ก็ไอ้นั่นที่
เสลดพังพอนบ่
บ่แม่น ไอ้นั่นน่ะ
อีหยัง
อันนี้เขาแก้ไอ้โควิดนั่นน่ะ
แก้โควิด เนี่ยผมก็จำบ่ได้
หลงกันนี่หลง
หลงชื่อแล้วบาดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาหนวดของลุงเพี้ยนครับ เนาะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์กล้วย
สายพันธุ์อยู่
ครับ พันธุ์ต่างๆ นะครับ ขอบคุณ FC เด้อ FC บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว และก็ต่างประเทศที่ติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ลุงเพี้ยนสายฮาครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกข้อความที่ส่งมาให้ลุงเพี้ยน เพื่อสิปรับปรุงแก้ไขในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังออกไปสู่สายตา FC ของลุงเพี้ยนทุกๆ ท่านครับ ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ในการทำงานครับ เพราะว่าสิอยู่หม่องใดก็แล้วแต่ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเพี้ยนก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เบิดสุผู้สุคนครับ